ในวันที่สองอันว่าพระเถระรูปที่สองบรรลุแล้วซึ่งอนาคามี อันว่าพระเถระรูปที่สองแม้นั้นนำมาแล้วซึ่งบิณฑบาตนิมนต์แล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านอกนี้อย่างนั้นนั่นเทียว อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วอย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็อันว่ากติกาอย่างนี้ว่า อันว่าเราทั้งหลายไม่ฉันแล้วซึ่งบิณฑบาตอันอันพระมหาเถระนำมาแล้วจากนั้นซึ่งบิณฑบาตอันอันพระอนุเถระนำมาแล้วดังนี้อันเราทั้งหลายกระทำแล้วหรือดังนี้ อันว่าพระเถระรูปที่สองกล่าวแล้วว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายก็อันว่าข้อนั้นย่อมมีหาไม่ได้ดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่าครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ แม้อันว่าเราทั้งหลายยังคุณวิเศษให้บังเกิดแล้วราวกับอันว่าท่านทั้งหลายอาจอยู่เพื่ออันฉันด้วยการกระทำแห่งบุรุษของตนจักฉันดังนี้ไม่ปรารถนาแล้ว ประโยคเก่งที่สามสิบ แห่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นหนาอันว่าภิกษุผู้บรรลุแล้วซึ่งพระอรหันตปรินิพพานแล้ว อันว่าภิกษุผู้อนาคามีบังเกิดแล้วในพรหมโลก อันว่าภิกษุทั้งหลายห้าเหล่านอกนี้ไม่อาจอยู่ เพื่ออันยังคุณวิเศษให้บังเกิดสู้ผอมแล้วกระทำแล้วซึ่งกาละในวันที่เจ็ดบังเกิดแล้ว ในเทวโลกเคลื่อนแล้วจากเทวโลกนั้นบังเกิดแล้วในเรือนแห่งตระกูลทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น ในการเป็นที่เสด็จอุบัติแห่งพระพุทธเจ้านี้ ในภิกษุทั้งหลายห้าเหล่านั้นหนาอันว่าภิกษุรูปหนึ่งเป็นพระราชาพระนามว่า ปุกุสาติได้เป็นแล้ว อันว่าภิกษุรูปหนึ่งเป็นพระกุมารกัสสปะได้เป็นแล้ว อันว่าภิกษุรูปหนึ่งเป็นพระทารุจิริยะได้เป็นแล้ว อันว่าภิกษุรูปหนึ่งเป็นภิกษุชื่อว่าทพะผู้เป็นโอรสของเจ้ามัลละได้เป็นแล้ว อันว่าภิกษุรูปหนึ่งเป็นปริพาชกชื่อว่าสาพิยะได้เป็นแล้วดังนี้แล นายภิกษุทั้งหลายห้าเหล่านั้นหนาอันว่าภิกษุผู้บังเกิดแล้วในพรหมโลกนั้นใด อันว่าคำนั่นว่าปุราณสาโลหิตาเทวตาดังนี้อันพระธรรมสังคหกาจารย์กล่าวแล้ว หมายเอาซึ่งภิกษุผู้บังเกิดแล้วในพรหมโลกนั้น อันว่าความคิดนั้นว่าอันว่ามนุษย์นี้ผูกแล้วซึ่งบันไดกับด้วยเราขึ้นเฉพาะแล้วสู่ภูเขาได้กระทำแล้วซึ่งสมณธรรม ในการนี้อันว่ามนุษย์นี้ถือเอาแล้วซึ่งลัทธินี้เที่ยวไปอยู่พึงชิบหาย อันว่าเรายังมนุษย์นั้นจะให้สลดใจดังนี้ได้มีแล้วแก่พรหมนั้น ครั้งนั้นอันว่าพรหมนั้นเข้าไปหาแล้วซึ่งบุรุษนั้นกล่าวแล้วอย่างนี้ว่า ดูก่อนพาหิยะอันว่าท่านเป็นพระอรหันต์ย่อมเป็นหาไม่ได้นั่นเทียวแล อันว่าท่านเป็นผู้บรรลุแล้วซึ่งอรหัตมรรค ย่อมเป็นหามิแม้หาไม่ได้ อันว่าท่านเป็นพระอรหันต์หรือหรือว่าเป็นผู้บรรลุแล้วซึ่งพระอรหัตมรรคย่อมเป็นด้วยปฏิปทาใด อันว่าปฏิปทาแม้นั้นของท่านย่อมไม่มีดังนี้ อันว่าพาหิยะแลดูแล้วซึ่งท้าวมหาพรหมผู้ยืนกล่าวอยู่ในอากาศคิดแล้วว่า โออันว่ากรรมอันหนักอันเรากระทำแล้ว
อ่านว่า
อันว่าเราคิดแล้วว่า อันว่าเราเป็นพระอรหันต์ย่อมเป็นดังนี้